สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ เวลา 8:58 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้นายดนันท์สุภัทรพันธ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สนับสนุนการก่อสร้าง และปรับปรุงอาคารเรียนและอาคารประกอบอื่นๆ ให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนไปรษณีย์ไทย บ้านห้วยหมากกล่ำ อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี นายวงศ์สกุลกิติพรหมวงศ์ อัยการสูงสุดนำคณะผู้บริหารและนายกสมาคมภริยาอัยการ พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานกาชาดสำนักงานอัยการสูงสุด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายจงรักวัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นำคณะกรรมการจัดงานกาชาดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนางสาวภาวนาตันละไมงามและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์ชนินทร์ ทินโชติ นายกสมาคมนักเรียนเก่าเนเธอร์แลนด์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการบริหารสมาคมที่ปรึกษาสมาคมและผู้แทนทีมผู้ชนะเลิศการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการแข่งขันสมทบทุนศูนย์เรียนรู้การพัฒนาอมก๋อยอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ นายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายเกรเกอรี่อาเธอร์แมสแมนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางวันนีไทยพาณิชย์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 10547 ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นายสุกันสังวรรณะและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารบรรจุถุงสำเร็จประกอบด้วยกข43ข้าวหอมปทุมและข้าวหอมมะลิเพื่อทรงใช้ประโยชน์ตามพระราชอัธยาศัย นายมงคลตันสกุลนายกสมาคมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายเพียรโกยสันติสุขผู้จัดการปกครองศาลเจ้าเล่าปุ่นเท่ากงทรงวาดนำคณะผู้แทนศาลเจ้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของเพื่อพระราชทานแก่โครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำหรับใช้ในการช่วยเหลือประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ต่อจากนั้นเวลา 9:39 นาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารสมาคมคณะกรรมการจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand 2021 ประจำปี 2564 และคณะกรรมการจัดการแข่งขันจักรยานปั่นเพื่อชีวิต Bike for All ประจำปี 2564 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องแปรสภาพขยะอินทรีย์ให้เป็นดินออร์แกนิกเพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัย เวลา 13:46 นาทีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนำนายชัยสิทธิ์ไพบูลย์ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยฉะเชิงเทราและคณะกรรมการจัดทำโครงการบรรพชาสามเณรและอบรมศรีจารินีเนื่องในวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2563 และการจำหน่ายสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ฉะเชิงเทราการกุศลพร้อมด้วยครูและนักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยฉะเชิงเทรา เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดทำโครงการและการจำหน่ายสินค้าสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์ต่างๆของจังหวัดฉะเชิงเทราในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นางสุมนใจคิดนายกก่อตั้งสโมสรโรตารี่พลูตาหลวงภาค 3340 โรตารี่สากลนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันโบลิ่งการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายมโนชัยสุดจิตอุปนายกสมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนำคณะกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 19 ประจำปี 2563 สมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายแพทย์อุทิศศักดิ์หริรัตนกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลานำคณะมูลนิธิมิตรภาพสัมพันธ์เพื่อผู้ป่วยมะเร็งเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมเดินวิ่งคิดถึงพ่อส่งต่อลมหายใจปีที่ 3 รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าทอเกาะยอจังหวัดสงขลาเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นายอรรถพลเสือคำรณนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญหลักสูตรภาษาอังกฤษนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ACEP Golf Championship 2019 ครั้งที่ 1 และจากการจัดการแข่งขันแรลลี่การกุศล ACEP PTA Family Rally 62 ครั้งที่ 3 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะนำคณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2564 ดังนี้ คณะมูลนิธิลูกเสือชาวบ้านเขตคลองสานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารบริษัทมานาเนเจอร์อินโนเวชั่นจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินคณะผู้บริหารธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะมูลนิธิพิทักษ์ประชาชาติเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารการประปานครหลวงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารกรมการขนส่งทางบกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารบริษัท King Power International จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินคณะผู้บริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารการไฟฟ้านครหลวงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะกองบัญชาการกองทัพไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารธนาคารออมสินเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารกลุ่มเคทิสเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน
ว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ต่อจากนั้นเวลา
นายพิบูลเจริญผล
14:25 นาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต
ที่ใต้ฝาสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ที่ได้สร้างสรรค์ 87รายชื่อปลื้มฤดีมน
พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้
สาขาดิกุลางกูร
นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะนำศิลปินร่วมสมัยดีเด่นที่ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินศิลปาธรประจำปี
สมัย กราบบังคมทูล
2563 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติศิลปาธรดังนี้ สาขาทัศนศิลป์นายอรินทร์รุ่งแจ้งสาขาดนตรีนายไกวันกุลวัฒโนไทยสาขาศิลปะการแสดงนายวรรณศักดิ์สิริล่า สาขาสถาปัตยกรรมนายฉัตรพงษ์ชื่นฤดีมนสาขาศิลปะการออกแบบนายสุรชัยพุทธิกุลางกูล พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงนำคณะทำงานกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตองค์จำลองเนื้อบรอนปิดทองบนยอดพระเกศซึ่งยอดพระเกศบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขนาดหน้าตัก 48 เซนติเมตร นายโนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และคณะผู้บริหารบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานสำหรับโรงพยาบาลชุมชนในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลชุมชน ในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี โดยมีนายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นผู้รับมอบ ซึ่งประกอบด้วยเครื่องออกซิเจนผสมอัตราอากาศการไหลสูงสำหรับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า4เครื่องโรงพยาบาลบางบัวทอง1จำนวน2เครื่อง โรงพยาบาลบางบัวทอง2จำนวน2เครื่อง โรงพยาบาลบางใหญ่2เครื่อง โรงพยาบาลบางกรวย1จำนวน1เครื่อง และโรงพยาบาลบางกรวย2จำนวน2เครื่องรวม13เครื่อง เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019การได้รับพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่บุคลากรทางการแพทย์และพสกนิกรชาวนนทบุรีเป็นอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานอาหารแก่คนงานแคมป์ก่อสร้างที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยต่อประสบนิกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกศิวะพระมรทัตประจำสำนักพระราชวังพิเศษเชิญอาหารพระราชทานจำนวน300กล่องพร้อมน้ำดื่มไปมอบให้นายวิทูลอภิสิทธิ์ภูวกุล ผู้อำนวยการเขตบางคอแหลมเพื่อนำไปมอบให้คนงานในแคมป์ก่อสร้างจำนวน2แห่งในพื้นที่เขตบางคอแหลมในระหว่างการกักตัวการได้รับอาหารพระราชทานครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ทั้งนี้กองทัพบกได้จัดรถครัวสนามลงพื้นที่4เขตเพื่อประกอบเลี้ยงอาหารพระราชทานวันละ 3,000 กล่องในคลัสเตอร์แคมป์คนงานก่อสร้างพื้นที่กรุงเทพมหานคร ของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานประกอบด้วยเขตวัฒนาจำนวน 400 กล่องเขตบางพลัด 125 กล่องเขตคลองเตย 2,175 กล่องและเขตบางคอแหลม 300 กล่อง ที่บริเวณหน้าสวนหลวงพระราม 8 เขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวัง เชิญอาหารพระราชทานในเมนูหมูไข่พะโล้และไก่ผัดกระชายกรอบจำนวน 125 กล่อง ไปมอบแก่นางสาวปัญชพัฒน์หลักดี ผู้อำนวยการเขตบางพลัด เพื่อนำไปมอบแก่ประชาชนผู้กักตัวในแคมป์ก่อสร้างในพื้นที่เขตบางพลัดจากกรณีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในขณะนี้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และกรุงเทพมหานครจัดหน่วยฉีดวัคซีนโควิด -19 ภาคสนามให้แก่บุคลากรทางการศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำโดยศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงโฉมศรีโคสิตชัยวัฒน์อธิการบดีวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นำทีมแพทย์พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ภาคสนามนำร่องฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้แก่บุคลากรทางการศึกษาและนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งแต่วันที่ 23 24 และ 26 พฤษภาคมนี้ ซึ่งได้นำระบบการฉีดวัคซีนภาคสนามรูปแบบใหม่ที่ร่วมพัฒนากับภาคเอกชนโดยใช้แท็บเล็ตและ card reader ในการลงทะเบียนและบริหารจัดการข้อมูลโดยผู้เข้ารับวัคซีนนั่งอยู่กับที่ไม่ต้องเดินไปตามจุดต่างๆเริ่มจากการลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนวัดความดันฉีดวัคซีนและเฝ้าระวังอาการหลังฉีดจนเสร็จเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลจะเป็นผู้เดินไปให้บริการแก่ผู้ที่มารับวัคซีนเอง หลังจากฉีดวัคซีนเสร็จวันต่อวันทีมฉีดวัคซีนภาคสนามจะได้รับแดชบอร์ดการได้รับการรายงานข้อมูลของผู้เข้ารับฉีดวัคซีนของทั้งวันมาสรุปแล้วนำส่งให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นการลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ทำให้เกิดความคล่องตัวในการรับส่งข้อมูลจำนวนมาก หน่วยงานต่างๆร่วมกันจัดทำอาหารเพื่อมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนเป็นขวัญกำลังใจในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร มูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์จัดทำกล่องอาหารปันสุขสนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวัตถุดิบสำหรับวันนี้ได้นำไปมอบให้แก่ชุมชนแฟลตสน.ปทุมวันบุคลากรทางการแพทย์พนักงานเจ้าหน้าที่อาสาปฏิบัติงานหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน บุคลากรทางการแพทย์ของศูนย์สาธารณสุข 16 ลุมพินีและศูนย์สาธารณสุข 5 จุฬาลงกรณ์รวมถึงเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเขตปทุมวันรวม 620 ชุด และที่โรงครัวอาคาร 611 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้จัดทำอาหารซึ่งบุคลากรภายในสถาบันสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนภายนอกได้ร่วมสมทบทุนเพื่อนำไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยวันนี้ได้นำไปมอบให้ที่โรงพยาบาลเอราวัณ 1 จำนวน 200 กล่องและโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจำนวน 200 กล่องตลอดจนได้มอบแอลกอฮอล์ล้างมือด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะอีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพรวดีและคุณวราวิทย์นะคะส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิชเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อนสวัสดีค่ะ